สวัสดีค่ะ สวัสดี FC และผู้ติดตามทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กค่ะ โอ้ยอร่อยกันใหญ่เลยนะคะ วันนี้ดูพังวาสนา พังวาสนานี่จะเป็นเชือกแรกนะคะนี่ ตามด้วยพลายโค้กแล้วก็ตามด้วยสาวสีตันของเรานะคะ พังพรทิพย์ อยู่ท้ายสุดเลยนะคะ วันนี้ก็กินใบมะม่วงก่อนนะคะ วันนี้เปลี่ยนอาหารนะคะ โอ้อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะคะ กินกิ่งไม้บ้างนะคะ จะได้อยู่ท้อง โอ้ยพรทิพย์มือหาอะไรนั่น โอ้ ดูพรทิพย์นะคะ กินจนตัวกลมหมดแล้วนะคะพรทิพย์ อาบน้ำอาบท่า กินน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็พากันกิน กิ่งมะม่วงใบมะม่วงไปก่อน กินเยอะขนาดนี้นะคะ พอช่วงเช้ามาโอ้เต็มเลยนะคะ พื้นที่นี้ เก็บกวาดกันยกใหญ่เลยนะคะ โอ้
ครับสวัสดีครับ
ควาญอ็อดมาจากไหนเอาวันนี้วันอะไรควาน
วันนี้วันเสาร์ครับวันนี้วันเสาร์ครับ
<laughs>
เดิมครับทุกวัน
ควานเขินนะคะ ถามไม่ได้ เอาไปให้พลายศิริมงคลก่อนนะคะนี่พลายศิริมงคลก็จะผูกไว้หน้าบ้านนะคะ ดูพรทิพย์ของเรามือนี่ไม่รู้จะหาอะไรกินนักหนานะคะพรทิพย์ โอ้ยวัด โอ้ยอยู่ตรงนี้ไม่เจอหน้าสามีเลยนะคะ พังวาสนา บัง มองไม่เห็นสามีเลยนะคะ ก็ วันนี้เป็นวันที่ 24 นะคะ เป็นวันเกิดของควาญอ็อดนะคะ ว่าจะซื้อเค้กมาให้เป่า เจ้าตัวไม่ยอมเป่านะคะ บอกว่า เกิดมาไม่เคยได้เป่าเค้กก็เลย อายนะคะ อายไม่กล้าเป่าเค้กอายมาก เพราะว่าวันไหนก็เหมือนกันทุกวันนั่นแหละ เพราะว่าอย่างนี้ ก็วันนี้เป็นวันเกิดของควาญอ็อดก็สุขสันต์วันเกิดนะคะ ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ก็รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่รักษาสุขภาพตัวเองนี้ก็ไม่รู้ใครจะรักษาให้นะคะ ก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ ยิ่ง ทำงานอยู่กับช้างนะคะ ความเสี่ยงเยอะนะคะ เราต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ ก็ควาญอ็อดก็ย่าง 41 ปีแล้วนะคะ หลักสี่แล้วไม่เหมือนวัยรุ่นนะคะ แก่ขึ้นทุกปีทุกปีนะคะ เราต้องดูแลตัวเอง ให้ดีที่สุดนะคะ ดูพายโค้ก โอ้ ดูสาวสวยของเรานะคะโอ้อาหารเยอะกว่าเขาเลยนะคะนี่ดู สุดยอด <laughs> พรทิพย์ อร่อยไหมคะเช้ามานี่ไม่เหลือเลยนะคะนี่กินหมด
สวยแล้ว เจ็บสวยแล้ว
โอ้ยนุ่นให้พรทิพย์สวัสดีพายโค้กสวัสดีแทนนะคะ
นี่เลี้ยง
โอ้ยพรทิพย์ยังห่วงกินอยู่
เลี้ยง
โอ้ยพ่อนี่ขัดจังหวะจริงๆเลยโอ้
เลี้ยง นะ
โอ้เสียงไม่ออก
เลี้ยง
โอ้ยสวัสดีค่ะพรทิพย์โอ
เลี้ยง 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 สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับสวัสดีเป็นทางการนะครับ
้ยขวัญใจ FC นะคะพรทิพย์ สวัสดีเป็นทางการ
หายหน้าหายตานะครับ วันไหนไม่สำคัญนะครับแต่อย่าลืมหน้าที่หลักที่เราต้องทำนะครับ
โอ้วัน
วันนี้วันเสาร์ครับ24 ตุลาครับ
24 ตุลาวันเกิดควาญอ็อดนะคะนี่
แต่อย่าลืมหน้าที่หลักที่เราต้องทำก่อนนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับ ครอบครัวพลายศิริมงคลพลายโค้กนะครับที่เป็นกำลังใจให้เรื่อยมานะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ
เป่าเค้กไหมควานเดี๋ยวจะไปซื้อเค้กให้นี่ โอ้ยไม่ยอมเป่าเลย จะถามสักหน่อยก็ไม่ยอมให้ถาม ถามไม่ได้เขินนะคะเขินมาก พลายศิริมงคลจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ วันนี้ช้างของเราไม่ได้ออกไปเที่ยวป่านะคะวันนี้เผอิญว่า ควานโอ๊ตไป ธุระนะคะไปธุระที่ตัวเมือง ไปเยี่ยมช้างอีกเชือกหนึ่งนะคะที่ อยู่โรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลช้างนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็หายดีแล้วนะคะช้างเชือกนั้น อายุเยอะแล้วเขาว่า กินหญ้าแล้ว ติดอยู่ที่ลำคอนะคะก็เลยไปเยี่ยมเยียนนะคะเลยไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะคะก็ถามจากควานเขาควานก็บอกว่าอาการดีขึ้นแล้วนะคะวันอังคารหมอก็ให้ออกแล้วนะคะ ก็อาการไม่น่าเป็นห่วงนะคะเขาหายดีแล้วพ่อพลายเชือกนั้นนะคะ โอ้ยพลทิพย์ <laughs> นี่ของโปรดอยู่ตรงนี้นะคะอร่อยมาก กิ่งมะม่วง กิ่งมะม่วงป่านะคะ กินกิ่งไม้นี้จะอยู่ท้องกว่ากินหญ้านะคะกินหญ้านี้ย่อยง่ายกินกิ่งไม้นี้จะย่อยยากหน่อยนะคะ ดูพรทิพย์นะคะโอ้ย หนูกลมมากเลยลูก เวลาเดินไปผูกที่แปลงปลูกหญ้านะคะ โอ้สงสัยอยากอ้อนควานอ้อนนะคะอยากขี่หลัง เผอิญว่าพรทิพย์ตัวใหญ่นะคะไม่สามารถ อ้อนยังไงก็อ้อนไม่ได้นะคะไม่มีใครให้ขี่หลังได้นะคะนอกจากเราต้องพยายามเดินไป ไปทำหลุมแล้วนะคะควาญอ็อด ไปหาปลา ไปแล้ว ช่วงนี้คนทำหลุมเยอะนะคะเพราะว่า ลมแรงปลาจะขึ้นนะคะ เมื่อเช้าก็ได้ พออยู่พอกินนะคะ มี FC หลายๆท่านนะคะอยากให้ทางเราทำ โรงเลี้ยงช้างใหม่นะคะอยากให้มาผูกไว้ทั้ง4เชือกด้วยกันนะคะพร้อมหน้าพร้อมตากันทางเราก็มีโครงการเหมือนกันนะคะแต่ ตอนนี้ยังไม่พร้อมนะคะต้องรอเกี่ยวข้าวเสร็จนะคะเพราะว่าเราต้องมีการถมดินไปอีกนะคะเพราะว่า ข้างหลังนี้จะเป็นสระนะคะเราต้องถมดินไปอีกประมาณนิดนึงนะคะถึงจะ ทำให้โรงเลี้ยงช้างเราใหญ่ขึ้นนิดนึงนะคะ ดูพายโค้กมาแล้วพายโค้กมาแย่งแล้วนะคะนี่ มาแย่ง พรทิพย์แล้ว ของตัวเองมีไม่ยอมกินนะคะดูมาแย่งที่ปากเขาโอ้ยโค้ก เออเนาะ ของตัวเองมีไม่ยอมกินนะคะดูดึงไปแล้วพรทิพย์ดึงมาลูกดึงเลยลูกดึงเลยลูกเออดึงเลยลูกเออไม่ต้องให้ลูกดึงเลยลูก ดึงเลยลูก โอ้ย ของตัวเองมีไม่ยอมกินนะคะพายโค้ก ดูดึงไปแล้วดึงไปแล้วดึงไปแล้ว พอของพังพรทิพย์หมดแล้วก็จะไปแย่งพังวาสนานะคะทีนี้ แล้วพังวาสนาก็จะไปแย่งของพายโค้กมาทีนึง ดูโอ้เนี่ยอร่อยมากพรทิพย์ โอ้ยดูกัดกิ่งไม้นะคะ ดึงเลยลูกดึงมาดึงมา พายโค้กนี่ชอบแย่งจริงๆเลย โอ้ดูพรทิพย์เอาขาเหยียบนะคะ โอ้ยอร่อยมาก หัก ฮึบเออสุดยอด เดี๋ยวไปดูพี่ใหญ่ของเรานะคะพลายศิริมงคลนะคะผูกไว้เชือกเดียวนะคะ นี่พี่ใหญ่ของเราอยู่ฝั่งนี้นะคะ อาบน้ำอาบท่ากินน้ำกินท่าเสร็จแล้วก็ได้กินกิ่งมะม่วงเหมือนกันนะคะนี่ จะได้กินเหมือนกันทุกอย่างนะคะ ควานให้กินเยอะนะคะ ช่วงเช้ามาโอ้เต็มเลยนะคะ ขยะ ช่วยๆกันเก็บก็เสร็จนะคะแป๊บเดียว ต้องมีควานโอ๊ตอยู่ด้วยนะคะ ถึงจะกล้าเข้าเก็บได้ ถ้าเกิดว่าควานไม่อยู่เราก็ไม่เข้าเก็บนะคะ หญ้าก็มี กิ่งไม้ก็มีนะคะ โอ้ยอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย ก็วันเกิดทุกๆปีนะคะ ของควานโอ๊ตแม่ควานก็ไม่เคยมีอะไรให้นะคะ นอกจากคำอวยพรเท่านั้นนะคะ ที่มีให้ตลอดมานะคะ ก็สุขสันต์วันเกิดแล้วกันนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ที่มอบให้กับครอบครัวของเราตลอดมานะคะ สำหรับคลิปวันนี้สวัสดีค่ะ ติดตามกันคลิปหน้านะคะ